โอ้โหภัตตาคารนี้มีแม่ครัวสวยมากเลยนะคะ เอ่อภัตตาคาร อันนี้ภัตตาคารตะกุดโนนระเวียงนะคะนำโดยคุณครูออสนะคะ ค่ะ พร้อมกับน้องๆคุณครูในโรงเรียนนะคะ อ่าวันนี้เป็นเมนูข้าวมันไก่นะคะ อาหารกลางวันของที่นี่ค่ะอ่าเด็กๆก็จะได้ข้าวไว้โชว์หน่อยค่ะ โชว์ถาดข้าวมันไก่หน่อยโอ้โห ได้ข้าวมันไก่กันแล้วก็มาได้ผลไม้เป็นแตงโมนะคะ คุณครูก็มาดูแลให้ทุกคน พอได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอ่อมานั่งโต๊ะอ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ นี่โอเค นะคะพอนั่งโต๊ะเห็นไหมนักเรียนก็ทั้งหมดค่ะทุกชั้นของที่นี่นะคะ ก็จะมาทานอาหารกลางวันกันค่ะ โดยคุณครูดูแลให้นะคะ ค่ะวันนี้ก็คณะนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ได้มาติดตามที่โรงเรียนบ้านตะกุดโนนระเวียงนะคะนำโดยท่านผอ.ขวัญชัยนะคะ ก็มาพบรักษาการก็คือคุณนิธิศักดิ์นะคะ คุณครูนิธิศักดิ์พร้อมกับคณะคุณครูได้ดำเนินการดูแลลูกๆนักเรียนอย่างดีเยี่ยมนะคะค่ะอ่าค่ะก็ ขอ บอกเล่านะคะ พูดเล่าในสิ่งที่เจอสิ่งดีๆ แล้วเราอยากนำมาบอกต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ